เนื่องจากมีผู้เข้าแข่งขันบางคนเลือกใช้เพลงลูกทุ่งแบบมีจังหวะในการแข่งขันในวันเสาร์นี้ พวกเขาจะต้องมีการฝึกซ้อมและเรียนเต้น เพื่อให้การแสดงของพวกเขามีสีสันและสนุกสนาน สมกับเป็นสัปดาห์ลูกทุ่งแบบเต็มรูปแบบครับ
3 4ชักไหล่ขวา
รับฝาก
หัวใจ
หัวใจ
เป็น ใจ
หัวใจมีมือด้วยครับ มีมือโอเคครับ
หัวใจ แล้วต่อนะคะ
เข้าสู่บริการ
ลงทะเบียนฝากไว้หัวใจ อันแรกคือหลัง อันสองคือหน้า
ไม่ใช่ท่ายากอะ แนวแบบโจ๊ะโจ๊ะไม่เคยมาเต้นโชว์ฮะแต่ว่าเต้นกับเพื่อนแบบเต้นตลกตลกอย่างนี้มาเต้นเต้นเต้นอยู่เพียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา รักษา รักษา ยอม วันนี้แค่แลก แค่หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ปล่อยให้
อ๋อโอเคครับ
up ซ้ายแล้วก็ขวา ซ้ายขวา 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 up ย่อย่อย่อ up ย่อด้วย อีกรอบหนึ่งมา five six seven eight
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เอากลับไป
3 4 go
อันนี้อันแรกครับ
six seven eight
ท่านอายท่านใส่
7 8
ท่าน
ขวาขวาท่าน
ท่านอ๋อโอเคครับ
five six seven eight
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เป็นใจ
ลง
ใจ
ณจุดนี้รู้สึกว่ายากขึ้นครับ เพราะว่าเหมือนทุกครั้งเราสมมุติเราได้เมโลดี้การร้องเพลงอันนั้นแล้ว สมมุติอย่างคุณแล้วคุณเท่านั้น เรารู้แล้วว่าตรงนี้ร้องเป็นอย่างนี้เมโลดี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ รู้สึกว่าคุ้นเคยอ่ะคุ้นเคยมากกว่า แต่ว่าเหมือนอันนี้คือเราก็ต้องไปกังวลเรื่องร้องมากขึ้นด้วย แล้วก็เต้นมากขึ้นด้วย สี่รอบ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ไหน ฝากไว้กับฉันนะ
หัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย
อย่าลืมส่งคะแนนและกำลังใจให้กับพวกเขาทั้ง 7 คนได้นะครับ ถ้าคุณอยากให้คนที่คุณเชียร์อยู่ได้ไปต่อ ส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันนำด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ นับวันการแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งก็ใกล้เข้ามาทุกทีครับ จากโจทย์เพลงที่เคยทำให้พวกเขาต่างกังวลในการฝึกซ้อม มาถึงวันนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 7 คน ต่างก็ดูมีพัฒนาการมากขึ้นตามลำดับครับ ช่วงนี้เรามาลองดูการฝึกซ้อมและการเรียนร้องเพลงของ 7 คนสุดท้ายกันต่อครับว่า ใครจะมีพัฒนาการมากขึ้นแค่ไหน
เข้า ออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9เปิด10หาก่อน แล้วก็วางให้ถูก ไม่ได้เฮ้เฮ้ เฮ้ หายใจเข้าคืออะไร เปิดข้างใน ยก ตรงนี้ด้วยหายใจให้ถูกนะ เฮ้เฮ้ เฮ้ ให้มันสัมพันธ์กันให้มันสัมพันธ์กับการใช้เสียงนะ อ่ะกระโดดค่ะ เอา หายใจเข้าคือเปิด อย่าล็อกคาง โอเค นำก่อนนะเดี๋ยวคิด E หรือ R ในใจด้วย แต่ทำมาบก่อน 3 4 ข้างนอก
ย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆ
ว่า
ที่มันสำคัญ
ยาวได้ไม่เป็นไรอะสิยาวหน่อย
ก็พอรักจึงบอก
มานี่มานี่มานี่
ใจ
บอกแม่ จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน
พอเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางละเอ๋ย
ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคนแต่แปลกที่คนจีบสาวไม่เป็น
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอ กี่เช้าตื่นมาก็เจอเพราะคิดถึงเธออยู่ทุกๆวัน ติงนางนางตังนิงชะเอิงเอิงเอยพี่รัก
จำไปตัวนี้วะ
หยอก
เสียงน้องออเซาะขอรักมั่น รำพึงเสียงสั่นเมื่อใกล้สาย
แวบเดียวแค่ดูอ่ะก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบเกินไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ข้างหน้านี่เน่าเลย ถูกปะ
ครับ
แวบเดียวแค่ดูมันอยู่ที่วางเสียงแล้วก็ ความไม่เสถียรกับโน้ตในแต่ละอันน่ะมันไม่ได้
ครับ
แวบเดียวแค่ดู เปิด ก็ทำให้รู้ฮะปั้งเปิด
ก็ทำให้
รู้ว่าเธอน่ะอยากบอกเหลือเกินเหมือนกันนะ
ครับ
ต้องเปิดและเปิดทั้งหมดก่อนที่จะร้อง
เมื่อวานไม่ได้แก้ท่อนนี้ ไม่ได้ติดท่อนนี้ เราร้องท่อนนี้ได้ แต่เป็นอีกท่อนหนึ่งที่ทำไม่ได้ แต่วันนี้เราทำไอ้โจทย์อันเมื่อวานอะทำได้ แต่ว่าเรามีเหมือนแบบข้อ เรียกว่าอะไรจุดที่ทำไม่ได้ใหม่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินอยากบอกเหมือนนี้
อยากบอก
แบบเดียวก็ทำอยากบอกเห็นไหม
อยากบอก
หากเธอโดนซิ่วเหมือนกันที่เดียวกัน เปิดก่อนแล้วก็สัมพันธ์กันคิดโน้ตก่อนแล้วไป
ลืมคิดถึงโน้ตก่อนที่ร้อง เหมือนเราคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันสูงกว่านั้น
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินอยากบอกอยากบอก ก็ทำอยากบอก
อยากบอก
อยากตั้งอยากดิอยากสูงกว่านั้น อยากอยาก
อยาก
สูงกว่าที่ตั้งกั้งคิด อยากบอกอีก อยากบอก
อยากบอก
แวบเดียวแค่ดูหัวใจ ก็เลยเก๊กฟอร์มท่องสิแวบเดียวแค่ดู
แวบเดียวแค่ดู
ก็เลยเก๊กฟอร์ม
ก็เลยเก๊กฟอร์ม
ก็เลยเก๊กฟอร์มกลับไปที่เดิม
ก็เลยเก๊กฟอร์ม
ก็เลย
ก็เลย
เดียวก็เลย
ก็เลยเก๊กฟอร์ม
มันเลยมันเลย ก็เลยมันนะก็เลยมันอยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยเก๊กฟอร์ม
ก็เลยเก๊ก
โน้ตต่ำของกั้งครูเคยบอกแล้วโน้ตต่ำของกั้งมันพรวด พรวด พรวดเสมอ ก็เลย support ไว้
ก็
ดัน
เลย
เรื่องโน้ตชอบต่ำไปนิดนึง ต้องชินกับเพลงไปด้วยคุณแม่บอกว่ากั้งเป็นคนที่ถ้าต้องฟังเยอะ ถ้าฟังเยอะๆแล้วจะร้องได้
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกิน
อยากบอก
อยากบอก
อยากบอกที่ได้ยิน อยากบอก ลองสิอยากบอก อยากบอก
อยากบอก
คิดก่อน
อยากบอก
ร้องมาให้ได้คิดก่อนแล้วร้อง
อยากบอก
อีกทีสว่างขึ้น
อยากบอก
อยากบอกเลิกเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนที่ทางมันอัพขึ้นจริตมากไปคือมันไม่ดีไม่งามกลับมาที่เดิมก็เลยเก๊กฟอร์มทำไมอ้อมค้อมมันเป็นมันดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอย่าบอกจังเลยบ้านรีบโทรหาฮะมันคล้ายๆอย่างเงี้ยมันคือที่เช็คโน้ตกั้งนะคะจีนะ
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว
ทางแล้วแล้ว ทางแล้วทางแล
ทางแล้้ว
วทางแล้ว
ทางแล้วจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทาง
เคาะเชอ ครูให้แก้อะไรเนี่ยคำก็ผิดอยู่เชอมาเคาะมาเข้าทางกูบอกแล้วแม่เมื่อกี้ข้างหน้าใช่ไหมครับให้แก้ได้สักอย่างวันนี้
ครับ ครับ แล้ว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 
โน้ตก็ไม่ได้คำก็ยังผิดอยู่เอาอะไรแข่งร้องเพลงนะกั้ง
ครับ ครับผม
เอาไปก่อนไปทำกันบ้านก่อนเดี๋ยวเข้ามา
ก็เครียดนะครับออกไปว่าเหมือนมันทำได้เคยได้แล้วแล้วมันมาไม่ได้มันจะรู้สึกแย่เหมือนกัน
ตื้อโน้ตเดียวกันหากเธอ หากเธอโดนซิลเพราะมีมือดีโฉบไป ดูใช่ไหมจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
เดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
มีครั้งที่ได้บ้างครั้งที่ไม่ได้บ้างในวันเดียวกันบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
นี่ขอ feel ของ
ให้รีบโทรหา
feel ก็เลยเก๊กฟอร์มมีเล่นบางคำทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นวัดดูเฉยเมย
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นน้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
คิดว่าถูกไหม
เหมือน พี่ฟอร์ม
คิดว่าถูกยัง
ไม่หมดนะครับ
แต่ถูกยังล่ะ
แต่ถูกขึ้นครับ
เพราะอะไร
ฟังนะครับ
มันอยู่ที่วิธีคิดแม้ไอ้นี่
ฮะ
มันได้ยินมันคือแสดงว่าหนูได้ยินคอร์ด ต่างๆมันก็จะ blend เข้าไปหาคอร์ดเลย
เหมือนเราเพิ่งเจอว่าช่องเสียงนี้เป็นช่องเสียงใหม่แต่ว่ามันไม่ได้แบบปรับง่ายขนาดแบบว่าทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยครับสำหรับกั้งนะครับเพราะว่ากั้งยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ชินกับช่องเสียงนี้ขนาดแบบว่าปรับได้ทันทีเลยอะไรเงี้ย
ใจคงขาดวิวให้มีตึงตึง ตึงตึงตึงไงเขาช่วยอยู่ ตึงตึงตึงเนี่ยโน้ตอยู่ ตึ
ตังตัง
แค่นี้แหละมา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ขั้นแรกในการฝึกก็คือฟังดนตรีก่อนร้องในใจให้ได้ก่อน
ครับ
ขั้นที่สองร้อง ขั้นที่สามมาเต้นเต้นคิด
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้จะเอากลับไปใจเก็บรักษา
คิด
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ควบคุมให้ได้ step ของกั้งต้องแก้
ครับ
ก็อาจจะพอเจอแล้วล่ะว่าจะต้องทำอะไรกับชีวิตถูกปะ ลองดู สู้ๆไปทำเอง
อัพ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 
ใครจะได้ไปต่อเป็น 6 คนสุดท้าย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ รีบส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อในวันอาทิตย์นี้เป็น 6 คนสุดท้าย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายได้ใหม่ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel และ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ